สวัสดีค่ะคุณบริพัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์น
หลายคนอยากรู้ตลาด emerging market โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนมีคำตอบมาให้แน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับผมก็ในส่วนของเมื่อสักครู่เราฟังเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนในส่วนของตัว Develop Market ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะฟังมุมมองเกี่ยวกับในส่วนของตลาด Emerging Market นะครับก็อยากจะ wrap up ภาพรวมในช่วงของครึ่งปีแรกก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับรูปนี้ก็คือเป็นรูปของอัตราผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนในตลาดหุ้นต่างๆนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับโดยแยกเป็นช่วงของไตรมาส1และไตรมาส2นะครับจะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นแท่งสีน้ำเงินนะครับก็คือเป็นผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงวันที่30มิถุนายนเนี่ย เกือบทุกตลาดนะครับปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าลดลงในระดับที่ไม่ธรรมดานะครับลดลงเป็นอย่างมากนะครับเราเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตกันค่อนข้างที่จะหลากหลายในปีนี้นะครับไล่มาตั้งแต่เรื่องของ การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับหลังจากที่มีการผ่อนคลายกันค่อนข้างมากในช่วงของโควิดนะครับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นสูงนะครับก็ทำให้ ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับแต่ว่าถ้าเรามองแยกเป็นราย sector เป็นรายไตรมาสนะครับจะเห็นว่า ก็มีบางตลาดที่ปรับตัว ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในส่วนของตัวตลาดหุ้นอินเดียแล้วก็อาเซียนนะครับที่ถ้าท่านใดได้ติดตามมุมมองการลงทุนของเราตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็เป็น2ตลาดที่เรา overweight ไว้นะครับ slightly overweight ไว้ในช่วงของต้นปีนะครับซึ่งก็สามารถ outperform ตลาดหุ้นโดยรวมได้จริงๆนะครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเนี่ยที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในขวัญใจนักลงทุนชาวไทยเลยนะครับที่มีการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อย่างที่เราบอกไปช่วงต้นปีนะครับว่าเรายังไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับเราก็ ภาพเนี่ยในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ย ก็ออกมาในลักษณะนั้นจริงๆนะครับคือตลาดหุ้นจีนเนี่ยถ้าแบ่งเป็นช่วงของไตรมาส1และไตรมาส2เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งมาฟื้นตัวในช่วงของไตรมาส2นะครับแล้วก็ outperform ตลาดหุ้นโลกได้ในช่วงของไตรมาส2นะครับหลังจากที่ทางการจีนเองเนี่ยเขาได้มีการออกข่าวมาว่าจะมีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับก่อนที่จะเจอเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับแล้วก็ทำให้มีการล็อกดาวน์ไปแล้วก็คลายล็อกดาวน์นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจีนก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นด้วยความหวังนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะมีโมเมนตัมต่อเนื่องไปในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพสรุปภาพรวมคร่าวๆนะครับว่าตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ต่างก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับตลาดหุ้นอินเดียอาเซียนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวอินโดนีเซียเนี่ยสามารถ outperform ได้นะครับในช่วงของครึ่งปีแรกปีนี้นะครับ ทีนี้ก็มาขอดูในส่วนของตัวมุมมองการลงทุนครึ่งปีหลังนะครับก็เมื่อสักครู่คุณอภิวัฒน์นะครับได้ให้มุมมองสมมติฐานในส่วนของตัวตลาด Develop Market นะครับในส่วนของ Emerging Market เนี่ยก็มีหลายๆส่วนที่ต้องบอกว่าคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามีบางส่วนที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับก็ในส่วนของตัวสมมติฐานการลงทุนเนี่ยเรามี4ข้อหลักๆด้วยกันนะครับข้อแรกเลยก็คือเงินเฟ้อนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราฟังมุมมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะครับ ในส่วนของตัวตลาด emerging market เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะครับเงินเฟ้อมีโอกาสที่จะพุ่งตัวสูงได้ต่อในช่วงของไตรมาส 3 ปีนี้ก่อนที่จะชะลอลงในช่วงของไตรมาสสุดท้ายนะครับก็ในส่วนของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยคาดว่าแม้ว่าจะชะลอลงก็ตาม แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันนะครับกดดันอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของภาวะการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็ส่งผลต่อเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับก็ทำให้ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยก็อาจจะ เติบโตได้ขยายตัวได้ไม่ได้ดีเท่ากับที่คาดหวังไว้นะครับแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเองในส่วนของ EM ในหลายๆประเทศเนี่ยก็มีปัจจัยสนับสนุนนะครับก็คือเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยยังไม่ได้เปิดประเทศถึงขนาด เมื่อเทียบกับช่วงของก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ระดับห่างอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวโน้มการคลายล็อกดาวน์หรือว่าการผ่อนคลายมาตรการควบคุมต่างๆที่มีอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจใน EM หลายๆประเทศนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเฟดนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับจริงๆว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะครับแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของการลงทุนแล้วก็ทิศทางเม็ดเงินการลงทุนต่างๆนะครับค่อนข้างสูงนะครับโดยที่แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับทำให้เรื่องของตัวดอลลาร์เองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ทิศทางเรื่องของ fund flow เองเนี่ยน่าจะไหลออกจากในส่วนของกลุ่มประเทศ EM นะครับตามทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับอันนี้ก็เป็น4สมมติฐานหลักนะครับที่เราให้ไว้ในช่วงของ ครึ่งปีหลังปีนี้นะครับมาดูปัจจัยแรกกันก่อนเลยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟหลายๆประเทศนะครับที่เอามาเทียบให้ ดูให้เห็นนะครับเรื่องของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI นะครับถ้าเทียบเป็นปีต่อปีเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเรียกได้ว่าแนวโน้มทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือเร่งตัวสูงขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยเผชิญเงินเฟ้อในระดับที่ค่อนข้างสูงมากนะครับหลายๆประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกราฟนี้เนี่ยต้องบอกว่าเผชิญเงินเฟ้อสูงจริงๆนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัว ตุรกีหรือว่าอาร์เจนตินานะครับระดับ 40-60% นะครับถือว่าสูงมากๆนะครับ ในส่วนของ ประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐเองเนี่ยแม้ว่า ขนาดเศรษฐกิจจะค่อนข้างใหญ่นะครับตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็ถือว่าพุ่งขึ้นค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเองเนี่ยอยู่ที่ 9.1% นะครับ year on year ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับยุโรปไม่น้อยหน้านะครับ 8.6 นะครับ หลายๆประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของแถบเพื่อนบ้านบ้านเรานะครับประเทศแถบอาเซียนเนี่ยก็ยังถือว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนักนะครับเป็นปัจจัยกดดันมากนักนะครับเราเห็นประเทศอย่างอินโดนีเซียนะครับที่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนมักจะคิดว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีเงินเฟ้อค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยเงินเฟ้อแม้ว่าจะเร่งตัวขึ้นมาแล้วแต่ก็อยู่ในระดับที่แค่อยู่ที่ประมาณ 4.3% เท่านั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงนะครับ จะมีบ้านเราเนี่ยแหละครับที่อาจจะมีแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อหน่อยนะครับเพราะว่าเราเห็นตัวเลขเนี่ยถ้าดูในส่วนของกราฟเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเงินเฟ้อไทยเนี่ยติดลบด้วยซ้ำในบางช่วงบางเดือนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เงินเฟ้อไทยเนี่ยกลับเร่งตัวขึ้นไปสูงถึงระดับ 7.66% นะครับอันนี้ก็เป็นการสะท้อนภาพรวมในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะครับที่ เป็นปัจจัยกดดันหลักในส่วนของการลงทุนในครึ่งปีหลังปีนี้นะครับเงินเฟ้อเนี่ยมันกดดันอะไรนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับเราเห็นทิศทางชัดเจนนะครับว่าในปีนี้เองเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยมีการแนวโน้มในการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลายๆประเทศนะครับอย่างในรูปกราฟทางด้านซ้ายนะครับจะเห็นได้ว่ามีมากกว่า 60 ประเทศนะครับที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งเดียวเนี่ย มากกว่า 0.5% นะครับหลายประเทศเนี่ยมีการปรับขึ้นรอบเดียวเนี่ย 1% นะครับปกติเนี่ยเขาจะขึ้นประมาณ 0.25% นะครับแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยสูงจริงๆนะครับแล้วก็กดดันให้ แทบจะทั่วทั้งโลกเลยนะครับมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอย่างรุนแรงนะครับจะเห็นที่ ฝั่งขวาของพื้นที่ของแผนที่นะครับที่จะเห็นว่า หลายประเทศเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแรงๆนะครับก็คือฝั่งเอเชียบ้านเรานะครับจะเห็นว่า จีนญี่ปุ่นนะครับก็แนวโน้มก็ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ในส่วนของประเทศแถบอาเซียนบ้านเรานะครับบางประเทศมีการปรับขึ้นไปแล้วแต่ว่าก็ปรับขึ้นเพียงแค่ 0.25% เท่านั้นนะครับแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหนึ่งในนั้นเลยก็คือเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับถ้าดูทางด้านขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่า หลายๆประเทศเนี่ยเจอเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเป็นแรงกดดันค่อนข้างมากนะครับเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นอันนี้เอามาเทียบมาเฉพาะแค่ของตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับหลายๆประเทศเนี่ยเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะครับแล้วมันก็กดดันให้ธนาคารกลางเนี่ยต้องเร่งมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจะดูเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับก็ ดูอย่างแรกเลยก็อาจจะดูในการเปรียบเทียบเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับเทียบกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเอามาหักลบกันเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือว่า real yield นะครับประเทศไหนที่มี real yield ติดลบเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าประเทศนั้นเนี่ยมีความกดดันนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มากกว่านะครับอย่างสหรัฐเองเนี่ย เป็นประเทศใหญ่นะครับ แต่ real yield เนี่ยก็ติดลบไปประมาณ 7% กว่านะครับก็ถือว่าเป็นแรงกดดันว่าจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างเยอะนะครับในขณะที่ประเทศในแถบ เอเชียบ้านเราเนี่ยอาจจะแรงกดดันเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับก็คือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักนะครับ ในแถบอาเซียนนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ real yield เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยกดดันนะครับอีกปัจจัยกดดันหนึ่งก็คือเรื่องของ ดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับเรื่องของดุลการชำระเงินต่างๆนะครับประเทศที่ขาดดุลมากๆเนี่ยก็อาจจะ มีพื้นฐานที่ไม่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทนแรงกดดันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามมานะครับ สิ่งที่พอจะช่วยได้นะครับในเรื่องของ การปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็คือเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเราอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าพอเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายมากขึ้นเนี่ย ความเสี่ยงที่จะตามมาก็คือเรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยนะครับเราได้ยินข่าวกันมาค่อนข้างเยอะในระยะหลังนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถดถอยนะครับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะเกิด recession หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นหลายๆคนที่ มีความกังวลกันอยู่นะครับหนึ่งในปัจจัยช่วยเลยก็คือเรื่องของพื้นฐานการเติบโตเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจเติบโตได้ดีนะครับพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับแม้ว่า ระดับราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่า ความสามารถในการบริโภคเนี่ยจะลดลงนะครับแต่ว่าถ้าพื้นฐานดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นไม่มากนักนะครับแล้วก็จะช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวต่อไปได้นะครับก็ถ้ามาดูในรูปด้านนี้เองเนี่ยเราก็เทียบหลายๆส่วนนะครับเรื่องของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เทียบกับเรื่องของเป้าหมายที่ทางธนาคารกลางกำหนดไว้นะครับก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็มีเงินเฟ้อที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับเงินเฟ้อเป้าหมายของธนาคารกลางแต่ละประเทศที่กำหนดไว้เนี่ยหลายๆประเทศก็สูงมากกว่า เป้าหมายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นแรงกดดันให้ธนาคารกลางต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าถ้าดูภาพรวมเศรษฐกิจนะครับจะเห็นได้ว่าประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเศรษฐกิจยังอยู่ในทิศทางของการขยายตัวนะครับยังไม่ได้ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แรงกดดันเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยมันทำให้แค่เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดเศรษฐกิจถดถอยนะครับอันนี้ก็ ตรงตามสมมติฐานของเรานะครับอันนี้ก็เราเอามาจากทาง ประมาณการเศรษฐกิจของ World Bank นะครับจริงๆก็ของ IMF หรือว่าของ Bloomberg เองเนี่ยก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับก็คือคาดว่าตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะยังอยู่ในโซนของการขยายตัวได้ในปีนี้นะครับแม้ว่าจะถดถอยมาจากช่วงของปีที่แล้วที่มีการฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโควิดก็ตามนะครับ พอพูดถึงตัวเศรษฐกิจนะครับก็มีดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของดัชนี PMI นะครับที่เป็น leading indicator นะครับก็จะเห็นได้ว่า ทั้งเรื่องของ PMI ภาคการผลิตภาคการบริการแล้วก็ PMI รวมเนี่ยส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าอยู่ในโซนของการขยายตัวนะครับมากกว่า 50 จุดนะครับ โดยเฉพาะในถ้าเราพูดถึงในส่วนของประเทศกลุ่ม EM เนี่ยแน่นอนว่าประเทศที่มีอิทธิพลค่อนข้างมากเลยก็คือจีนนะครับจีนเนี่ยถ้าดู ในช่วงของระยะหลังเนี่ย PMI เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับแรงกดดันนะครับจากเรื่องของมาตรการ Zero COVID นะครับที่พยายามควบคุมผู้ติดเชื้อโควิดให้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็มีการล็อกดาวน์เมืองสำคัญอย่างเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นไปนะครับ ก่อนที่จะมีการคลายล็อกดาวน์แล้วก็ทำให้ตัว PMI เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางของการขยายตัวได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนว่าเศรษฐกิจ EM ส่วนใหญ่เนี่ยยังมีพื้นฐานที่ดีอยู่นะครับ หลังจากที่ดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็มีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะ สนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้นะครับก็คือเรื่องของ การเปิดประเทศนะครับการเปิดเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ มีการล็อกดาวน์ไปนะครับเรื่องของโควิดเองเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องไปเทียบกับช่วงของปีที่แล้วด้วยนะครับประเทศในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ย ในช่วงของไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราเจอการแพร่ระบาดของโควิดที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับซึ่งมาปีนี้เองเนี่ยแม้ว่าจะมีช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของการล็อกดาวน์เรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับช่วงของปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ภาพเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับเราไม่ได้เห็นเราคาดว่าไม่น่าจะเห็นการล็อกดาวน์ที่รุนแรงอย่างในช่วงของก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าเทียบกับในรูปนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัว Stringency Index นะครับก็คือเป็นการบ่งบอกความเข้มงวดในการมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิดของแต่ละประเทศเนี่ยประเทศในกลุ่ม Developed Market เนี่ยต้องบอกว่าเขาผ่อนคลายกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับในขณะที่ประเทศในแถบเอเชียนะครับอย่างจีนญี่ปุ่นนะครับรวมถึงแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ย ก็ผ่อนคลายกันมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าประเทศทางฝั่ง Developed Market นะครับในของจีนเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเข้มงวดนะครับยังมีมาตรการ Zero COVID อยู่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของ ทิศทางหลังจากนี้เนี่ยเรามองว่าเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจได้นะครับถ้ามาดูในส่วนของภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจเลยก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับหนึ่งในตัวที่ชี้วัดได้ก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเราเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยในระยะหลังเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่มีการคลายมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงของก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในช่วงของปี 2019 เนี่ยจะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับต้องเรียกว่า เยอะมากนะครับเรายังมีโอกาสในการที่จะเห็นเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวได้อีกเยอะนะครับหากมาตรการ หากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยมันจบลงไปนะครับเราก็น่าจะคาดหวังว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะกลับมานะครับแล้วก็เศรษฐกิจโดยเฉพาะของภาคที่เกี่ยวข้องกับบริการการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวได้สดใสมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่ม EM เหล่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราพูดถึงทิ้งท้ายไปเรื่องของเฟดนะครับเรื่องของประเทศในกลุ่ม EM เนี่ยต้องบอกว่า ประเทศเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสียเปรียบประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐนิดนึงนะครับแม้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้กดดันมากนักนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าอาจจะมีเห็นเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางในกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับเหตุผลหลักเลยก็คือเรื่องของความแตกต่างกันระหว่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของประเทศหลักแล้วก็ประเทศในกลุ่ม EM นะครับอย่างสหรัฐเองเนี่ยเราเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเฟดนะครับมันทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่านะครับเราเห็นด้านซ้ายมือนะครับปีนี้เนี่ยกลุ่ม EM เนี่ยเผชิญเรื่องของค่าเงินอ่อนค่ากันค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่เงินเฟ้อสหรัฐพุ่งขึ้นสูงเฟดมีแนวโน้มเพิ่มดอกเบี้ยแรงนะครับขวามือเรื่องของ fund flow เนี่ยเราเห็น year to date เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยติดลบนะครับบางประเทศยังเป็นบวกอยู่ได้อย่างเช่นในส่วนของตัวไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะครับก็อันนี้ก็เป็นการสะท้อนว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับพอเงินเฟ้อสูง มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเงิน EM อ่อนนะครับมี fund flow ไหลออกจากการลงทุนสินทรัพย์ในประเทศ EM นะครับอันนี้ก็เห็นอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนทั้งในส่วนของตัวตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดบอนด์เนี่ยภาพคล้ายๆกันก็คือทิศทางเนี่ยก็คือเป็น flow ที่ไหลออกนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยกดดันสำหรับการลงทุนใน EM ในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับแม้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยยังมีพื้นฐานแข็งแกร่งแต่ว่าก็ยังโดนกดดันจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับทีนี้มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงต้นปีเนี่ยเราเคยอัปเดตกันไปว่าจุดแข็งของตลาดหุ้นไทยเลยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ fund flow นะครับทิศทางนักลงทุนต่างเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มเห็นมีการไหลกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มมีการขายออกนะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยอย่างชัดเจนนะครับเราก็เห็น การ ให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกนะครับหนึ่งในตัวที่จะเป็นพื้นฐานที่จะพยุงตลาดหุ้นไทยเลยก็คือเรื่องของ การคาดการณ์ผลกำไรนะครับอันนี้เราก็เอามาจาก Bloomberg Estimate นะครับในส่วนของตัว EPS นะครับว่ากำไรของแต่ละ sector เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย sector หนึ่งที่ ปรับตัวได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ผลกำไรเพิ่มขึ้นนะครับก็คือในส่วนของตัว sector พลังงานนะครับที่เราเห็น การปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นไปตามทิศทางราคาน้ำมันนะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงของครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับแต่คำถามก็คือราคาพลังงานเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลงนะครับถ้าราคาน้ำมันปรับตัวลงเนี่ยไอตัว earning ของกลุ่ม Energy นะครับจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคำถามถ้ามันปรับตัวลงเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อเซ็ตโดยรวมได้นะครับเพราะว่าเราเห็นในส่วนของ สัดส่วนนะครับ weight ของ sector พลังงานเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็น sector ที่มีน้ำหนักการลงทุนมากที่สุดในส่วนของ SET Index บ้านเรานะครับถ้าพลังงานถูกปรับลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อเซ็ตโดยรวมนะครับในขณะที่ sector อื่นเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย earning เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูแล้วมีความน่าสนใจลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับสรุปมุมมองการลงทุนในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ ตลาดหุ้นในกลุ่ม EM โดยรวมเนี่ยก็อาจจะถูกกดดันนะครับจากเรื่องของทิศทาง เงินเฟ้อที่ยังค่อนข้างสูงนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในหลายประเทศนะครับแล้วก็รวมถึงฟันโฟที่อาจจะถูกไหลออกจากเรื่องของ เฟดนะครับที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็แต่ว่าพื้นฐานในเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าวิกฤตในรอบอื่น ๆ นะครับโดยเฉพาะการเลือกลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเลือกลงทุนเป็นรายประเทศนะครับเรามองประเทศที่ดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับ อินเดียแล้วก็อาเซียนเนี่ยเป็น 2 ประเทศที่เรามองว่ายังเป็น slightly overweight อยู่ อันนี้เป็นการคงน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามองว่าอินเดียเองเนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องของการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับ แรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะทำให้ RBI มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าเรามองว่าเงินเฟ้อเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลดต่ำลงนะครับ แล้วก็พื้นฐานของอินเดียเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ RBI น่าจะเอาอยู่นะครับ อาเซียนเองเนี่ยชัดเจนว่า แรงกดดันในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยไม่เท่ากับภูมิภาคอื่นนะครับ พื้นฐานเศรษฐกิจค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ อาจจะยกเว้นไทยไปนิดนึงนะครับที่ ตัวเศรษฐกิจอาจจะเปราะบางเงินเฟ้ออาจจะสูงกว่าเพื่อนบ้านนิดหน่อยนะครับในส่วนของอีกหนึ่งประเทศนะครับยักษ์ใหญ่ใน EM เลยก็คือจีนนะครับเรามีการปรับเพิ่มน้ำหนักจาก neutral เป็น slightly overweight ในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับเรามองว่า กฎระเบียบของทางการจีนที่เคยควบคุมเข้มงวดในช่วงของปีที่แล้วต่อเนื่องมาในช่วงของไตรมาส1ปีนี้เนี่ยเริ่มมีทิศทางที่จะผ่อนคลายลงชัดเจนนะครับเราเริ่มเห็นความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการจีนนะครับแม้ว่าเศรษฐกิจเองเนี่ยยังมีความเสี่ยงจากเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่อาจจะมีเจอล็อกดาวน์ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของจีนเนี่ยก็แนะนำว่า slightly overweight แต่ว่าต้องหาจังหวะในการเข้าไปลงทุนให้ดีนะครับต้องดูว่าที่มันขึ้นมาแรงๆเนี่ยขึ้นด้วยความหวังหรือเปล่านะครับในส่วนของตราสารหนี้นะครับโดยรวมยังมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นักนะครับในส่วนของตราสารหนี้ EM โดยรวมเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อขึ้นนะครับในส่วนของตราสารหนี้ไทยนะครับเราให้เป็น neutral นะครับแต่ว่าถ้าแยกเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นและก็ระยะยาวเนี่ยเราให้เน้นการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับเพราะว่า แนวโน้มชัดเจนเลยว่าธนาคาร แห่งประเทศไทยนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในส่วนของการลงทุนทางเลือกนะครับกลุ่ม REIT เองเนี่ยก็เป็น neutral เช่นกันนะครับมีปัจจัยบวกจากเรื่องของการเปิดประเทศ แต่ว่าก็ถูกกดดันจากเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับทองคำเองเนี่ยก็ให้เป็น slightly underweight นะครับเรามองว่าเงินเฟ้อเองความคาดหวังในเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าเนี่ยจะลดลงนะครับในขณะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นดอลลาร์แข็งนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ให้เป็น slightly underweight นะครับและนี่ก็เป็นสรุปภาพรวมมุมมองการลงทุนในครึ่งปีหลังของกลุ่ม EM นะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น